สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่บุญ News ประจำวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับดิฉันวีราพรชมเชยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญ News ได้ที่ช่องทาง Facebook Boonnews YouTube ข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่จะพาทุกท่านไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย บทที่ว่าบุญที่เราทำในวันนี้จะติดไปในภพเบื้องหน้า ติดไปหลายชาติ ให้เราสมบูรณ์ไปด้วยสมบัติทั้งสาม มนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติ นิพพานสมบัติ มนุษยสมบัติคือเราจะสมบูรณ์ไปด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ และคุณสมบัติเป็นต้น ติดไปหลายภพหลายชาติเลย เหมือนเสาไฟฟ้าที่เรียงรายข้างถนน พอเราสับสวิตช์ไฟ ไฟฟ้าก็สว่างพรึบไปหมดเลย บุญที่เราทำก็เช่นเดียวกัน จะตามส่งผลต่อๆกันไปอย่างนั้นวัดพระธรรมกายได้จัดโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพิธีเวียนประทักษิณ พิธีขอขมา ถวายบาตร พร้อมทั้งพิธีบรรพชาและอุปสมบท เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะสำหรับพิธีกรรมเริ่มขึ้นในช่วงเช้า โดยนาคธรรมทายาทพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพผู้ปกครอง ได้อัญเชิญผ้าไตร และเครื่องสักการะ เดินเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ด้วยใจที่ศรัทธาปิติในบุญ ซึ่งนาคธรรมทายาทก็มีความภาคภูมิใจ และตั้งใจที่จะได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นาคธรรมทายาทแต่ละท่านก็ได้ตั้งใจฝึกฝนอบรมตนเองมาเป็นอย่างดี หลังจากประกอบพิธีเวียนประทักษิณเสร็จแล้ว นาคธรรมทายาทได้ประกอบพิธีวันทาเจดีย์ โดยนาคธรรมทายาทได้น้อมนำดอกบัววางบนพานสักการะ ก่อนที่ตัวแทนนาคธรรมทายาทจะได้จุดเทียนธูปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ และในโอกาสนี้นาคธรรมทายาทได้ร่วมกันกล่าวคำวันทาเจดีย์ พร้อมกับก้มกราบเพื่อสักการะมหาธรรมกายเจดีย์ ด้วยใจศรัทธาตั้งมั่น แสดงถึงพลังแห่งกองทัพธรรม ที่พร้อมจะขับเคลื่อนพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองไปพร้อมๆกันค่ะ หลังจากนั้นนาคธรรมทายาทได้ประกอบพิธีขอขมาต่อผู้ปกครอง ณ ด้านหน้าเรือนทองคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง โดยนาคธรรมทายาทได้ปฏิบัติธรรม กลั่นกายและใจให้บริสุทธิ์ ก่อนที่จะได้กล่าวคำขอขมาต่อผู้ปกครอง เพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์ของกายวาจาใจ ก่อนเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ จากนั้นผู้ปกครองได้มอบผ้าไตรแก่นาคธรรมทายาท ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆ สำหรับชีวิตสมณะ เพื่อให้ชีวิตสมณะดำรงอยู่ได้อย่างสะดวกสบาย โดยบรรยากาศในพิธีกรรมวันนี้ เราได้เห็นถึงสายใยรักของแต่ละครอบครัว นับเป็นวันที่ปลื้มใจที่สุด มีความสุขที่สุดในชีวิตก็ว่าได้และในส่วนพิธีกรรมภาคสาย นาคธรรมทายาทได้ร่วมประกอบพิธีขอบรรพชา ณ ด้านหน้ารัตนบัลลังก์ สภาธรรมกายสากล โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นพระอุปัชฌาย์ โดยผู้แทนนาคธรรมทายาทสองท่าน ได้น้อมนำพานพุ่ม ถวายแด่พระอุปัชฌาย์ ทั้งยังได้กล่าวคำขอบรรพชาก่อนที่พระอุปัชฌาย์จะได้คล้องอังสะให้แก่นาคธรรมทายาท ซึ่งการบวชของแต่ละท่านนั้นนับว่ามีบุญมาก เพราะต้องมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นเบื้องต้น ถึงจะตัดสินใจบวช ทั้งยังเปิดโอกาสให้ตนเองได้มาสั่งสมบุญให้เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา และได้ตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยการยกระดับจิตใจให้ท่านสูงขึ้น และได้ตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยการยกระดับจิตใจท่านให้สูงขึ้น เป็นโยมพ่อโยมแม่ให้ท่านได้มาทำบุญและฟังธรรม พร้อมทั้งฝึกฝนอบรมตนให้มีความเจริญด้วยศีล สมาธิ และปัญญา เกิดจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาให้ยิ่งขึ้น และในโอกาสนี้ผู้แทนสามเณรธรรมทายาทสองรูป ได้น้อมนำธูปเทียนแพถวายแด่พระอุปัชฌาย์ ต่อด้วยพิธีขอสรณคม ศีล และขอนิสัย หลังจากเสร็จพิธีบรรพชาแล้ว ท่านเจ้าภาพผู้ปกครองก็ได้ร่วมกันถวายบาตรและไทยธรรม ให้แด่สามเณรธรรมทายาท ณ บ้านแก้วเรือนทองของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ก่อนที่สามเณรธรรมทายาทจะได้เข้าสู่พิธีอุปสมบทต่อไปค่ะ สำหรับพิธีอุปสมบทได้ประกอบพิธีณ พัทธสีมา อุโบสถ พระไตรปิฎก วัดพระธรรมกาย โดยได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นพระอุปัชฌาย์ ตลอดพิธีกรรมดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ สงบ เรียบง่าย และสูงส่ง คำว่าบวช แปลว่า ไปโดยสิ้นเชิง หรือเว้นโดยสิ้นเชิง หมายถึงไปจากความเป็นฆราวาส ไปจากการครองเรือน เข้าสู่ความเป็นบรรพชิต ผู้ไม่ครองเรือนโดยสิ้นเชิง การมีโอกาสได้เป็นนักบวช ดำรงเพศสมณะด้วยความตั้งใจ จึงเป็นหนทางที่นำไปสู่การพ้นทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ทั้งยังนำความปิติและความภาคภูมิใจมาสู่บิดามารดาและหมู่ญาติเป็นอย่างยิ่ง การอุปสมบทในครั้งนี้คือภาพประวัติศาสตร์ชีวิตของลูกผู้ชายที่ได้อุทิศกาย ใจเพื่อพระพุทธศาสนา บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ทดแทนพระคุณบิดามารดา นำความสว่างไสวมายังพุทธศาสนิกชน นับจากนี้พระธรรมทายาทจะยิ่งภาคเพียร เรียนรู้ ดำรงตนให้งดงามตามหลักพระธรรมวินัย และเป็นกำลังสำคัญที่จะนำพาพระพุทธศาสนาไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง สมดังมโนปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ ที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการปกป้องและยอยกพระพุทธศาสนาให้สูงส่งไปตราบนานเท่านานค่ะ
พอดีคุณพ่อก็เหมือนเขาไปหาข้อมูลมาค่ะ ว่าทางวัดธรรมกายก็คือมีบวชพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็มาแจ้งว่าเออมาบอกลูกว่าเออพ่อจะบวชนะโอ้ตอนแวบแรกที่ได้ยินก็คือดีใจดีใจว่าเออ คือด้วยความที่แกอายุเยอะก็ห่วงแกแต่แกก็เออแกอยากบวชใจแกแบบเต็มร้อยจริงๆในการที่แบบอยากบวชค่ะทางบ้านก็ไม่มีไม่มีใครเอ่ออันนี้เลยค่ะก็ส่งเสริมแกหมดเออแกอยากบวชแกอยากเอ่อมาทางนี้ก็โอเคค่ะด้วยความที่คุณพ่อเขาเขาเป็นคนที่ชอบสวดมนต์อยู่แล้วด้วยหนึ่งอะค่ะพอมาเข้าพิธีกรรมตรงนี้แกก็เลยค่อนข้างที่จะเหมือนพร้อมเต็มที่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ของแกอยู่แล้วอะค่ะที่เข้าไปร่วมพิธีด้านในนะคะก็ยอมรับว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคย <laughs> ไม่เคยแบบว่ามางานอุปสมบทที่เหมือนค่อนข้างใหญ่แบบนี้แล้วเหมือนเข้าไปค่อนข้างขนลุกคือเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์เราก็เลยดูแล้วเรารู้สึกขนลุกไปด้วยอะไรเงี้ยพอเห็นพ่อคุณพ่ออยู่ในชุดอ่าที่สวมชุดพระแล้วก็เลยเหมือนแบบน้ำตาไหลโหรู้ว่าเข้าไปแล้วเห็นน้ำตาไหล ก็ดีใจกับคุณพ่อค่ะ
ปลื้มใจมากที่ได้มาร่วมในบุญนี้ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ได้ไปชักชวนมานะคะ ถึงไม่ได้เป็นแม่กับพ่อของ นาคที่มาอุปสมบทในครั้งนี้นะคะ แต่ก็รู้สึกว่าเรา ได้ทำหน้าที่ เราได้ได้ได้มาอยู่ในสายบุญอันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นเป็นอานิสงส์อย่างมากที่เราได้สืบสานพระศาสนา และเราได้เห็น นาคในวันนี้ก็คือว่าเราได้มาเห็นถึงเป้าหมายที่เราได้พยายามกันมา มาถึงจุดหมายที่อันนี้อย่างแท้จริง ได้เห็น เขาได้เห็นเขาครองผ้าเหลืองได้เป็นพระภิกษุ ถึงเราไม่ใช่เป็นพ่อแม่ของเขา แต่อย่างน้อยเนี่ยการเป็นผู้นำบุญน่ะ ก็ทำมาทำให้เรารู้สึกว่า เราก็มีโอกาสที่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองของพระภิกษุในวันนี้ และปิดสายอบายรวมทั้งตัวเราและตัวของ ผู้ผู้มาบวช นะคะ เป็นสายบุญเชื่อมโยงกัน
คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้เรามีภาพบรรยากาศพร้อมด้วยบทสัมภาษณ์ของคณะครูรวมทั้งนักเรียนในจังหวัดยะลาที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวเราไปรับชมภาพแห่งความปลื้มปิตินี้พร้อมๆกันเลยค่ะ
และแล้วก็ถึงเวลานี้ที่โลกเฝ้าคอยมาแสนนานผู้กล้าที่จะมาฟื้นฟูศีลธรรม มารวมพลังทำความดีนั่นคือลวีสตา
สนุกมากเลยครับ ดีใจครับ รู้สึกภูมิใจมากเลยครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเด็กดีวีสตาร์
ทำให้เราเนี่ยได้รู้บาปบุญคุณโทษค่ะ
ไทยพุทธที่มีอยู่น้อยนิดของของพื้นที่สามจังหวัดนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับโครงการนี้มากๆ
ความดีเป็นเรื่องสากลฝึกตนคือเป้าหมายเด็กดีอย่างเราทำได้พลังอยู่ในมือของเราทำดีต้องแสดงออกอย่าคิดแค่ในใจ หากเธอคิดเช่นฉัน มาพูดพร้อมกัน We Star let's come to change the world โลกนี้ต้องดีกว่าเดิมถ้าเราช่วยกัน ฉันและเธออาสามาเป็นผู้นำฟื้นฟูศีลธรรม ให้เป็นดังพุทธกาล ได้เป็นประธานทอดกฐินพัฒนาวัดเราในท้องถิ่นต้อนรับพระธุดงค์ธรรมชัยทำดี
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรัตพงษ์ขนอม โรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์ดีใจครับ รู้สึกภูมิใจมากเลยครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเด็กดีวีสตาร์ผมได้มาดูหนัง แล้วก็ฝึกความมีระเบียบเรียบร้อย
พลังอยู่ในมือของเราจงได้ต้องแสดงออกอย่าคิดแค่ในใจ
ขอบคุณทุกคนครับ
หากเธอคิดเช่นฉั
เป็นคุณครูจากโรงเรียนบรรนังสตาอินทรฉัตรนะคะ
น
ชื่อคุณครูวราพรชวนานค่ะ ทางโรงเรียนนะคะ มีความยินดีที่ได้มาร่วมกิจกรรมรวมพลังเด็กดีวีสตาร์นะคะ วันนี้นะคะนักเรียนก็มีความสุขมาก คุณครูก็มีความสุขค่ะ ขอขอบคุณทางโครงการนะคะ ที่มองเห็นเด็กๆไทยพุทธที่มีอยู่น้อยนิดของของพื้นที่สามจังหวัดนะคะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับโครงการนี้มากๆ ขอบคุณค่ะ ทางโรงเรียนขอขอบคุณมากค่ะ
น้อยที่โลกคอยความหวัง มารวมพลังด้วยความฝันในหัวใจ
เพื่อทำให้โลกนี้ สว่าง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธาทัศน์อินช่วย ผมมาจากโรงเรียนนิบงชบูหำอำเภอเมืองยะลา ผมประทับใจวันนี้มากๆ ที่ผู้ใหญ่ใจดีนั้น แจกของต่างๆให้มากมายครับ
ที่ได้มายืน อยู่ที่ตรงนี้
ดาวทุกดวงล้วนเป็นดาวแห่งความดี และจะเป็นต้นแบบที่ดีตลอดไป เราคือดาวแห่งความดี มีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ จะสร้างโลกใบใหม่ให้สดใสดังปรารถนา เริ่มจากเราเมื่อน้อยๆโลกรอคอยอย่าได้รอช้า รักษาคุ้มครองโลกของเรา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปักชยาธีราปีชากร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ มาจากโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์ค่ะ วันนี้เราได้มาศูนย์ปฏิบัติธรรม ได้มีการสอนการเรียนรู้แล้วก็การจัดระเบียบค่ะ อย่างเช่นฐานแรกฐานดูหนังค่ะทำให้เราเนี่ยได้รู้บาปบุญคุณโทษค่ะ แล้วก็ฐานที่สองเป็นฐานการจัดรองเท้าค่ะทำให้เรารู้ว่าการระเบียบการจัดรองเท้ามันดีแค่ไหนค่ะ แล้วก็ฐานที่สามการจับรางวัลค่ะ ทุกคนเนี่ยจะได้รางวัลเลยค่ะ ไม่มีใครสักคนเลยค่ะที่ไม่ได้รางวัล แล้วก็วันนี้นะคะ อาหารมื้อนี้อร่อยอร่อยเลยค่ะ อร่อยทุกเมนูบอกเลยค่ะ อยากให้เด็กๆทุกคนในจังหวัดยะลามาลองดูนะคะ ทุกคนมาได้บุญแล้วก็ได้ความสนุกด้วยค่ะ ขอบคุณคุณครูและผู้จัดงานนี้ด้วยนะคะ
มีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ จะสร้างโลกใบใหม่ให้สดใสดังปรารถนา เริ่มจากเราเมื่อน้อยๆโลกรอคอยอย่าได้รอ ช้า รักษาคุ้มครองโลกของเรา เราคือดาวแห่งความดี มีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่ จะสร้างโลกใบใหม่ให้สดใสดังปรารถนา เริ่มจากเรามือน้อยๆโลกรอคอยอย่าได้รอช้า รักษาคุ้มครองโลกของเรา เริ่มจากเรามือน้อยๆโลกรอคอยอย่าได้รอช้า รักษาคุ้มครองโลกของเรา รักษาคุ้มครองโลกของเรา รักษาคุ้มครองโลกของเรา
ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ได้จัดพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อวันพระที่ผ่านมา คณะศรัทธาสาธุชนในอำเภอบางกล่ำ และอำเภอใกล้เคียง จังหวัดสงขลา ได้พร้อมใจกันมาร่วมประกอบพิธีบุพเปตพลี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว ณ อาคารสมปรารถนา ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ โดยภายในงาน พระสมุพรหมสรร อภิวัฒโน ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านบูชาพระรัตนตรัย และอาราธนาศีลห้า ก่อนที่ท่านผู้แทนสาธุชนจะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ต่อหน้ารูปผู้วายชน จากนั้นก็ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว และประกอบพิธีกล่าวคำถวายมาตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมทั้งได้น้อมถวายผ้าไตรและไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับการทำบุญทุกบุญที่เกิดขึ้นในวันนี้ เพื่อเป็นทักษิณาทาน ซึ่งหมายถึงการทำบุญด้วยวัตถุสิ่งของแด่พระภิกษุสงฆ์ แล้วอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้วายชนต้องการมากที่สุด เพราะบุญสามารถส่งผลให้พ้นจากความทุกข์ในอบายได้ และผู้ที่อยู่สุคติก็จะได้มีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นไป นั่นหมายถึงชีวิตหลังความตายต้องการบุญมากที่สุด ดังนั้นการมาทำบุญในครั้งนี้จึงเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูระลึกถึงความดีของบุพการี ตลอดจนญาติสนิทมิตรสหาย ผู้มีพระคุณ และยังเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยนักเรียนและคุณครูจากโรงเรียนประถมราเนลาได้มาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายลอนดอนเพื่อศึกษาความรู้ในพระพุทธศาสนาค่ะ เมื่อเร็วๆนี้พระอาจารย์และเจ้าหน้าที่จากวัดพระธรรมกายลอนดอนได้ให้การต้อนรับนักเรียนชั้นปีที่ แปด จำนวน ห้าสิบแปด คน และคุณครูอีก สาม ท่านจากโรงเรียนราเนลาที่ได้เดินทางมาเยี่ยมวัดพระธรรมกายลอนดอน ซึ่งถือเป็นกลุ่มที่ สาม และเป็นกลุ่มสุดท้ายที่มาเยี่ยมชมวัดในสัปดาห์นี้ โดยเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเยี่ยมชมวัดระยะเวลา สาม วันที่นักเรียนจากโรงเรียนประถม หนึ่งร้อยแปดสิบ คนจะทยอยมาเยี่ยมชมวัด โดยเจ้าหน้าที่ได้นำนักเรียนและคุณครูเยี่ยมชมบริเวณโดยรอบวัด เพื่อจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติและความเป็นมาของวัด จากนั้นนักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับวัฒนธรรมชาวพุทธ ซึ่งพระอาจารย์ได้แนะนำสิ่งของที่พระสงฆ์ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น บาตร ผ้าไตร และตาลปัตร นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้แนะนำความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและการทำสมาธิ และปิดท้ายกิจกรรมโดยนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำทาน โดยนำสิ่งของที่เตรียมมาจากบ้าน ถวายแด่พระสงฆ์ ซึ่งทั้งนักเรียนและคณะครูต่างสนุกสนานและประทับใจ กับการมาเยี่ยมชมวัดในครั้งนี้เป็นอย่างมาก โดยคุณครูยังได้แสดงความตั้งใจที่จะนำนักเรียนมาเยี่ยมชมวัดในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมีค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชน ผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมตามหลักวิชา ก่อนที่ทุกท่านจะได้พร้อมใจกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีถวายกองบุญปัญญาบารมีโดยมีกัลยาณมิตร ดอกเตอร์สิทธิ์ชัยสุโรจน์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตร ดอกเตอร์จุฑามาศ สุขบันเทิง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชน ก็ได้น้อมถวายปัจจัยในกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้รับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาพัฒนาในธรรมธีโร เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องดีงาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญและสร้างบารมีในต่างแดน ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญ ทุกท่านต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ บางคนได้มาสั่งสมบุญร่วมกันทั้งครอบครัว ซึ่งถือเป็นการให้เวลากับตัวเองและคนในครอบครัวอย่างแท้จริง เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายแคนซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายยารักษาโรคค่ะ โดยพิธีภาคเช้า เริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และสาธุชน ได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ทั้งยังได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส เมื่อถึงเวลาสว่าง ทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตร วรไทย ประเสริฐ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนคณะประธานก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ ภาคบ่ายคณะสงฆ์และสาธุชนได้สวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรอรไทย และกัลยาณมิตรอนิต้า โจกเบ่งบุญ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนทุกท่าน ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ตามลำดับในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาร่วมงานบุญ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันรับฟังธรรมะดีๆ จากพระมหาสุรสิทธิ์ สิทธิสุโร เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมี และเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้อง ถือว่าเป็นการประกอบเหตุสั่งสมบุญอย่างถูกหลักวิชาค่ะ คุณผู้ชมคะ และในวันนี้บุญ News ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมไปถึงยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ กันบ้าง สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดสกลนคร อันดับที่สอง จังหวัดเลย อันดับที่สาม จังหวัดแพร่ อันดับที่สี่ จังหวัดหนองคาย อันดับที่ห้า จังหวัดสุรินทร์ อันดับที่หก จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่เจ็ด จังหวัดชลบุรี อันดับที่แปด จังหวัดลำพูน อันดับที่เก้า จังหวัดบึงกาฬ อันดับที่สิบ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวงหนึ่ง อันดับที่สอง นครหลวงหก อันดับที่สาม นครหลวงสิบเจ็ด อันดับที่สี่ นครหลวงเก้า อันดับที่ห้า นครหลวงสิบหก อันดับที่หก นครหลวงสิบสอง อันดับที่เจ็ด นครหลวงสิบ อันดับที่แปด นครหลวงสิบเอ็ด อันดับที่เก้า นครหลวงเจ็ด อันดับที่สิบ นครหลวงสิบสี่ และในช่วงนี้บุญนิวส์ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจกันสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตรงกับวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยยอดสวด เจ็ดพัน ล้านจบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีมอบต้นสมบัติจักรพรรดิปีที่ สิบสอง แก่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลก สองร้อยสามสิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมภายในประเทศ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ศูนย์ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมต่างประเทศ หนึ่งร้อยเก้า ศูนย์ ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หรือสอบถามผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ ขอเชิญร่วมบุญจัดพิมพ์หนังสือเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบห้า ปี วัดพระธรรมกาย สามารถร่วมบุญได้ที่ห้องขันติ หรือติดต่อผู้ประสานงานที่ท่านสังกัด โดยสามารถร่วมบุญจารึกชื่อได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ ขอเชิญร่วมสร้างปัญญาบารมี โดยการเป็นเจ้าภาพจัดพิมพ์หนังสือบาลีเบื้องต้น หนึ่ง เรียนไวยากรณ์ และการแปลด้วยตัวเอง หมดเขตจารึกชื่อในวันที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านใดสนใจสามารถร่วมบุญได้ที่ห้องรับบริจาค วัดพระธรรมกาย หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง หก ห้า ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีตักบาตรพระ หนึ่งหมื่น รูป เนื่องในโอกาส หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ปี จังหวัดกาญจนบุรี และอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพชนทั้งหลาย ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณถนนสองแคว สกายวอล์ก เมืองกาญจนบุรี พิธีกรรมจะเริ่มเวลา หก นาฬิกา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก หก ศูนย์ แปด และ ศูนย์ แปด สี่ สอง สอง แปด สอง เก้า ห้า หนึ่ง ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมมาให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า หิโตพหูนาง ปฏิปัชชะโภเค คนดีจัดการทรัพย์ ทำประโยชน์แก่คนจำนวนมากค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันวีราพรชมเชยและทีมข่าวบุญนิวส์ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ